สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะ อืม นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาพูดหัวข้อให้ฟังแต่ละหัวข้อบางคนนี่กลัวกลัวมากนะคะ กลัวพวกแอปเงินกู้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะไปกู้เงินออนไลน์ใน Play Store เงี้ย คุณไปกู้เงินมาเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมี มาพูดกัน มาพูดให้ฟังกันนะคะ อันดับแรกเลยที่ทุกคนกลัวมากกลัวมากมากนะคะทำไมถึงกลัวทำไมหนูพูดแล้วมันดูไม่น่าเชื่อถือเลยหรือว่ายังไงทำไมทำไมทำไมถึงถามกันเข้ามาบ่อยมากๆเลยนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้ดูคลิปหลังๆเนาะอ่ะหนูจะพูดให้ฟังว่ามีตามมาถึงที่บ้านไหมเนี่ยถามกันมาบ่อยแบบถล่มทลายเลยบางทีหลังบ้านนะคะโอ้ถามตามผมกลัวหนูกลัวกลัวลูกเมียจะไม่ปลอดภัยกลัวทุกคนจะไม่ปลอดภัยหลายๆหลายๆอย่างนะ อ่าก็คือก็คือถามกันเยอะนะคะถามกันเข้ามาเยอะหนูจะบอกเลยนะคะไม่มีการมาตามถึงที่บ้านและที่ทำงานแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พี่ นะคะไม่มีนะคะพวกแอปเงินกู้นี่ไม่เป็นแอปเงินกู้ผิดกฎหมายนะคะกินดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายมาตรากำหนดพี่เขาก็กลัวตำรวจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาทำงานเนี้ยเขายังไม่มีแบบ แบบว่าไม่มีไม่มีเป็นเป็น ไม่มียังไงอ่ะไม่เปิดเผยตัวตนไม่ได้อ่ะพี่มันเปิดเผยตัวตนไม่ได้อะค่ะพี่เพราะว่าหนึ่งเขาต้องแอบหลบๆซ่อนๆอยู่เลยค่ะพี่บางที่อยู่แถวตะเข็บชายแดนแถวปอยเปตอะพี่ตรงเขมรน่ะกัมพูชาน่ะพี่นั่นแหละแถบนู้นน่ะพี่บางคนอยู่ที่ตึกคาสิโนนั่นน่ะนั่นแหละเยอะเลยนะคะแล้วต่อมานะคะอยู่ที่เมืองไทยมีไหมมีค่ะพี่เป็นออฟฟิศเป็นอะไรก็มีพี่แต่ต้องหลบหลบซ่อนๆตำรวจพี่ถ้าตำรวจเห็นเขาก็ปราบปรามเขาก็จับค่ะพี่อ่านะคะ อันดับแรกเลยนะคะแล้วก็ต่อมานะคะถามมาเยอะมากแล้วก็อันนี้หนูยกหัวข้อมาให้ฟังนะแล้วทุกคนฟังและคิดตามนะคะไม่ว่าแอปไหนๆไม่มีการตามถึงที่บ้านนะพี่นะจำไว้นะอ่าต่อมานะคะแอปนี้ตามกี่วันนะคะไม่ว่าจะเป็นแอปไหนหรือแอปใดๆก็แล้วแต่นะพี่หนูบอกไว้เลยว่าวิธีการตามของเขาคล้ายกันหมดทุกแอปพี่เจ็ดถึงสิบสี่วันหนักสุดค่ะพี่หลังจากนั้นจะค่อยๆเบาลงหนึ่งเดือนจะค่อยๆจางหายไปเองถ้ายอดกู้น้อยนะคะตามก็ประมาณสิบวันเจ็ดวันแล้วแต่นะคะถ้ายอดกู้จำนวนเยอะอะไรอย่างเงี้ยกู้เท่านั้นเท่านี้เอาง่ายๆเลยพี่เจ็ดถึงสิบสี่วันคือหนักสุดหนึ่งเดือนจะค่อยๆจางหายไปเองพี่นะคะจำไว้เลยนะคะหนึ่งเดือนนี้ก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะคะ อ่าต่อมานะคะ เรากู้เงินมานี่เราต้องการเนี่ยแบบว่าเราเราต้องไปปิดบัญชีไหมเราต้องไปปิดเงินบัญชีไหมกลัวแบบว่าจะโดนบัญชีม้าบัญชีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวนะคะไปต้องไปปิดบัญชีไหมไปเปิดบัญนี่ไหมกลัวมาแฮ็กเงินในบัญชงบัญชีเรานะคะมันสามารถแฮ็กเงินในเราบัญชีเราไปได้ไหมนะคะมันสามารถอ่า เอาบัญชีเราไปทำอย่างอื่นได้ไหมหนูจะบอกเลยนะคะว่า คุณจะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ค่ะพี่มันไม่มีผลอะไรทั้งนั้นค่ะพี่ไม่มีผลอะไรเลยนะคะเพราะว่าบัญชีตรงนี้ค่ะพี่มันเป็นบัญชีส่วนตัวของเราไม่มีใครมาสามารถไปแฮ็กไปได้พี่เพราะว่าเราไม่ได้เปิดการอนุญาตให้เข้าถึงในบัญชีพี่จำไว้เลยนะเขาไม่สามารถแฮ็กเงินในบัญชีเราได้นะคะต่อมาค่ะพี่ บัตรประชาชนเนี่ยบัตรประชาชนเหมือนกัน บัตรประชาชนเนี่ย ต้องไปเปลี่ยนใหม่ถ่ายใหม่ไหมเพราะว่ามันเอาบัตรประชาชนเราไปมันสามารถเอาบัตรประชาชนของเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นไปกู้เงินไปเปิดบัญชีม้าไปทำอะไรต่างๆได้หรือเปล่าหนูจะบอกพี่ๆให้นะตรงนี้เลยนะคะว่าการที่เขาเอาบัตรประชาชนเราไปเนี่ยเขาไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ทั้งสิ้นนอกจากเอาไป ประจานพวกพี่นะคะแล้วก็ลงในลงประจานพวกพี่แค่นั้นเองนะคะเขาไม่สามารถเอาไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆได้นะคะการที่ทำธุรกรรมด้านการเงินหรือทำธุรกรรมใดๆมันต้องมีลายลักษณ์อักษรของพี่เป็นเซ็นกำกับไว้ด้วยนะคะเป็นสำเนาแล้วก็เซ็นกำกับไว้ด้วยนะเซ็นแบบว่าเป็นรายชื่อลายเซ็นของผู้พี่นะคะและการที่ไปเปิดบัญชีนะคะบอกว่าจะเอาบัญชีของพี่เนี่ยไปเปิดบัญชีอย่างนั้นอย่างนี้พี่จำไว้เลยนะว่าการไปเปิดบัญชีมันต้องมีการสแกนใบหน้าและสแกนลายนิ้วมือพี่ไม่มีใครเอาของเราไปทำอะไรได้ใดๆได้ทั้งสิ้นแอปเงินกู้นะคะมันก็หาสรรหาที่จะพูดสรรหาที่จะทำนะคะโกหกค่ะพี่ทำอะไรไม่ได้บัตรประชาชนค่ะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเลยใช้ได้ปกติค่ะพี่จำไว้เลยนะคะอย่าให้ใครหลอกเราได้นะหนูจะบอกไว้ให้อ่าต่อมานะคะเราต้องไปแจ้งความไหมพี่ผมต้องหนูต้องไปแจ้งความผมหนูต้องไปแจ้งความไหม ถามว่าแจ้งได้ไหมแจ้งได้ค่ะพี่แต่บางบางทีตำรวจนะคะเขาก็จะ บางคนก็ดีดีนะตำรวจบางคนก็ดีก็จะบอกว่าไปกู้เขามาแล้วก็กลัวเขาจะมานี่ทำไมมันก็ปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหนูพูดตรงๆเลย <laughs> เขาเขาเขาก็แบบเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเยอะตำรวจบางคนก็จะแบบนี้บางที่ก็จะไม่รับถึงแจ้งความไม่รับเลยนะอ่าต่อมาตำรวจบางคนก็ดีพี่มันมีทั้งดีและไม่ดีนะตำรวจบางคนบางท่านบางนายเขาก็ดีเขาก็จะบอกว่าเอ้ยกู้มาก็บิดไปเลยเนี่ยเยอะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าปรึกษากับหนูแล้วเนี่ยปรึกษาส่วนตัวกับหนูหนูต้องหนูต้องบอกกับทุกคนนะหนูจะพูดแหละแบบ ทุกคลิปเลยแล้วกันหนูจะพูดทุกคลิปนะ ต่อไปเนี้ยหนูจะพูดแทบทุกคลิปเลยว่าปรึกษาส่วนตัวกับหนูมีค่าใช้จ่ายพี่ถ้าปรึกษาส่วนตัวกับหนูนะคะพี่หนูแนะนำเลยว่าหนูจะไม่ให้พูดว่า หนูจะไม่ให้พูดว่ากู้เงินเด็ดขาดนะคะกับตำรวจหนูมีวิธีการพูดของหนูหนูจะหนูจะสอนให้กับคนที่ไปแจ้งความนะคะหนูจะไม่ให้พูดว่าแบบนี้ แต่ถามว่ามันก็เป็นการโกหกนั่นแหละพี่แต่มีใบแจ้งความมันก็สบายใจ มีใบแจ้งความมันก็สบายใจหนึ่ง คือ เราสามารถเอาไปบอกกับคนรอบข้างมันเป็นหลักฐานได้ไงพี่บางคนก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่ากู้เงินใช่ไหมล่ะพี่เนาะบางคนก็ไม่อยากให้ให้รู้ว่ากู้เงินนะคะว่าไม่ต้องบอกตำรวจหรอกค่ะบอกบอกบอก <laughs> แต่บอกไม่หมดเท่านั้นเองนะบอกว่าเนี่ยเพราะว่าเราเราแจ้งความได้นะเราบอกว่าโดนแฮ็กกันในบัญชงบัญชีเออเราบอกว่าโดนแฮ็กบัญชีเนี่ยตำรวจโทรศัพท์เพราะเราโดนแฮ็กมาจริงๆนะเราไม่ได้ให้มันไป อันนี้หนูบอกเลยนะคะหนูมีวิธีการพูดของหนูให้นะคะอ่าพูดกับทางตำรวจเนี่ยซึ่งไม่ไม่เป็นการไม่เป็นไม่เป็นการโกหกตำรวจนะอันนี้หนูจะพูดให้ฟังแต่มีวิธีการพูดแต่จะไม่พูดว่าแจ้งแต่จะไม่พูดว่ากู้เงินแล้วกันนะคะ อ่ะต่อมานะคะถ้าใครอยากปรึกษาส่วนตัวกับหนูปรึกษาส่วนตัวกับหนูนะพี่มีค่าใช้จ่ายโดย แอด ไอ ดี ไลน์ หน้าโปรไฟล์ของหนูมาหรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ หก สาม สาม ห้า หนึ่ง แอดด้วย ไอ ดี ไลน์ นะคะไม่ใช่เป็นเบอร์โทรนะพี่แอดด้วย ไอ ดี นะคะไม่ใช่แอดด้วยเบอร์โทรสำหรับใครที่ไม่มี ไลน์ ที่ไม่อะไรอยากติดต่อกับหนูนะคะสามารถติดต่อเข้ามาใน TikTok ตรงนี้ได้เลยพี่ส่งข้อความมาหาหนูได้นะคะก็คือปรึกษาส่วนตัวก็มีค่ามีค่าปรึกษาทนายยังมีค่าปรึกษานะคุณพี่เนาะเสียสละเวลาคุยกันเราต้องมีน้ำใจต่อกันนะพี่เพราะหนูก็ไม่รู้จักพี่พี่ก็ไม่รู้จักหนูเรามาเจอกันตอนที่พี่เดือดร้อนนะคะพี่เพราะฉะนั้นแล้ว หนูหนูพูดตรงๆนะหนูต้องกราบขออภัย ไว้ณตรงนี้เลยว่าหนูไม่ได้มีเจตนามาฉ้อโกงหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่คือเราพูดกันตรงๆหนูเป็นคนตรงๆชัดเจนหน้าตาหนูชัดเจนนะคะพี่หนูไม่ใช่มิจฉาชีพนะอันนี้หนูบอกไว้ก่อนถ้าใครอยากปรึกษามันมีค่าใช้จ่ายพนายยังมีค่าปรึกษาปรึกษาคุยค่าปรึกษาคุยกันที่หลังบ้านนะคะ อ่านะคะค่าปรึกษาคุยกันหลังบ้าน อ่าต่อมาพี่ถ้าใครอยากปรึกษาส่วนตัวก็นั่นแหละแอดไลน์มานะคะไม่แอดไลน์ก็ทัก TikTok ส่วนตัวมาได้ค่ะพี่ปรึกษาอย่างเงี้ยหนูก็จะช่วยในเรื่องไม่ให้ประจานโดยตรงนะคะก็คือ หนูมีวิธีการช่วยของหนูแล้วกันเนาะหนูไม่อยากพูดไปเยอะเพราะว่าบางคนก็เอาไปลอกเลียนแบบหนู พอไปลอกถามว่าหนูเป็นใครมาจากไหนหนูต้องบอกแนะนำตัวก่อนว่าแต่ก่อนน่ะหนูเคยทำงานกับพวกแอปเงินกู้พวกนี้หนูก็เลยรู้ทางหนีทีไล่ว่าพวกมันน่ะทำยังไงอะไรยังไงนะคะหลังบ้านอะไรทำไงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดติดตามไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะหนูจะมาเสนอข้อความดีๆหรือความรู้ดีๆให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับใครที่ไม่กลัวนะคะอยากบิดบิดได้เลยพี่มันไม่เสียหายอะไรและก็อีกอย่างหนึ่งไม่ติดเครดิตบูโรไม่ติดแบ็คลิสต์อะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ติดบัญชีดำนะพี่นะอ่าฝากติดตามช่อง YouTube หนูด้วยแล้วกันนะพี่ช่อง YouTube ของหนูชื่อช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel นะคะพี่หน้าโปรไฟล์ของหนูจิ้มเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะคะกดติดตามหนูไว้นะคะอ่าและหนูก็จะลงไว้ทั้ง YouTube บางทีหนูก็จะไปไลฟ์สดเนี่ยใน YouTube ด้วยนะคะบางทีก็จะไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะคะบางทีก็จะมีคลิปผ่านลงใน YouTube หรือ TikTok ให้ฟังนะคะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใคร อยากสอบถามเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะพี่ๆนะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะพี่โอเคเนาะถ้าคำพูดไหนวาจาไหนไม่สุภาพนะคะหนูต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะเพราะหนูเป็นคนตรงๆชัดเจนนะพี่ แบบคนที่เขาเข้ามาปรึกษาหนูอ่ะเขาเขาไม่ค่อยเขาไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยเลยเขาก็ปรึกษาปกติแต่คนแบบว่าบางคนน่ะที่เขาเข้ามาน่ะ แบบว่าไม่รู้อะไรเงี้ยแบบไม่ได้ปรึกษาแต่กลับมาด่าเงี้ยหนูก็หนูก็ไม่ยอมนะพี่นะอืมหนูบอกแล้วกันว่าหนูไม่ยอมนะถ้ามาเกิดมาด่าหนูเพราะหนูไม่ได้ไปทำอะไรให้และอีกอย่างหนึ่ง อ่าหนูน้อมรับคำติชมได้แต่ว่าถ้าด่าหนูแรงมาก็ หนูก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะพี่เพราะช่องหนู เป็นช่อง เป็นช่องช่วยเหลือคนด้วยซ้ำนะคะพี่ใครที่ดูคลิปหนูไปบางคนเขาไม่ปรึกษาหนูก็ไม่เคยบีบบังคับเขาค่ะพี่อ่านะคะแล้วแต่ใครจะปรึกษาไม่ปรึกษาตามใจตามสบายเลยพี่นะคะดูคลิปไหนดูคลิปใครแล้วเชื่อใจใครเชื่อเขาพาบิดได้หนีได้รอดได้ดูไปเลยพี่นะคะไม่เป็นไรนะคะอ่าเนาะโอเคนะพี่นะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ